ว่าไงครับไอ้อ้วน อ้วนจะไปไหนครับมา อ้วนจะไปไหน น้องอ้วนจะไปไหนล่ะครับหืม มองอะไรล่ะครับโอ้โหดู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 หุ่นเดี๋ยวอ้วน ฮะ อ้วนเพิ่งตื่นนอนนะเนี่ยฮะเพิ่งตื่นนอนเหรอเนี่ย หืม นี่ก็เที่ยงแล้วนะเนี่ย โอ้ยตื่นมาก็จะหาของกินเลยนะเนี่ย ดูท้องอ้วนดูท้องจะอ้วน จะอ้วนจะอ้วน จะอ้วนจะเอ๋ยจะอ้วนหัวสลิด จะอ้วนหัวสลิดนั่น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 ให้มาใกล้เลยให้มาใกล้เลยตั้มนอนเลยนี่ โอ้ นอนเลยนอนเลย หานอนอีก อ้วนหัวสลิด อ้าวหางก็สลิดด้วย ตัวใหญ่มาก จะอ้วนไว้ห้าเดือนนะเนี่ยห้าเดือนนะเนี่ยห้าเดือนจะอ้วนเนี่ยไว้ห้าเดือน หัวสลิดหางสลิด น่ารักมากๆจะอ้วน